ก็สวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะผมวันหวยออกนะครับผมใครถูกไหมแต่ผมไม่ถูกนะครับ อ่าเมื่อคืนนี้ผมให้ไปทางด้านยูเวนตุสสูงนะครับผมก็ได้กินอยู่ครึ่งคำนะครับผมดีกว่าไม่ได้อ้ำนะเออครึ่งดีกว่าไม่ได้นะครับผมมาวันนี้ผมจะให้ไปทางศึก เอฟ เอ ครับนะผมทางด้านแบล็คพูลเปิดบ้านรับนอตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับผม งานนี้ผมขอสวนกระแสเล็กน้อยแล้วกันนะผมมองว่าทางด้านเจ้าถิ่นแบล็คพูลนะครับ ไม่น่าแพ้นะครับผมภายใน เก้าสิบ นาทีนะครับเพราะพวกเขากำลังฟอร์มแรงนะผมหาตัวจับยากนะครับผม หลังคว้าชัย สาม จาก สี่ เกมหลังนะครับผมท้ายทุกรายการไม่แพ้เขาเลยนะแต่เสมอหนึ่งนะครับ ก็ ผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำนะครับผมรวมทั้งหมดนะครับแปดประตูนะครับผม ยิ่งได้บู๊ในรังเหย้าตัวเองอีกนะผมยิ่งเพิ่มดีกรีความโหดให้กับทีมตัวเองนะครับด้วยการชนะรวดเกมหลังสุดนะครับผมท้ายทุกเวทีนะครับเกมเจ้าบ้านนี่ไม่แพ้ใครเลยนะเจ็ดเกมหลังสุดนะครับ ก็ฉะนั้นนะครับผมงานหนักก็น่าจะไปอยู่ที่ทางด้าน Nottingham Forest นะครับผม ซึ่งสภาพทีมก็โคตรจะแย่นะครับผมฝากความหวังอะไรน่าจะลำบากนะครับผมเพราะ ทางด้านตัวนักเตะ ไปรับใช้ทีมชาติเกือบทั้งครึ่งทีมนะครับและตัวเจ็บอีกเพียบนะครับผมทางด้าน Nottingham Forest นะ ผมว่าหนักนะครับอาการ แน่นอนว่าทางแทบจะไม่มีทางเลือกเลยนะครับดูทรงแล้วน่าจะตึงมือพอสมควรนะครับผม ก็แฮนดิแคปเปิดมาให้ทางด้าน Nottingham Forest ต้องชนะหนึ่งประตูนะครับผมถ้าใครไปทาง Nottingham ก็หนึ่งประตูนะครับถึงจะได้กินนะครับ แต่ว่าผมขอสวนนะครับแบ็คพูลนะครับถ้าใครไม่มั่นใจนะครับผมแนะนำไปสูงนะครับผมสูงนี่ชัวร์แน่นอนนะครับ สูงชัวร์แน่นอนนะครับ อ่ะแบ็คพูลหรือสูงนะครับ ตามได้เลยนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรอหวาน